พี่น้องมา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  หลายอีหลีพี่น้องครับ หลายแห้งหลายแห้ง แน่นมากบ่เคยเห็นคนหลายไปนี่จักเทื่อพี่น้องครับ มาทุกที่มาทุกฝั่งเลยนะครับ มาทุกที่มาทุกฝั่งเลย ว่าได้บอกเยอะๆอันนี้คืออีกประตูสองครับ ประตูสอง พี่น้องมาล้อเข่าครับโซนทางนี้ ทางนี้ก็มาออซื้อบัตรอีกนะครับ แต่สนามนี่กว้างแฮงพี่น้องครับ
นะคะสาวน้อยนะคะน้องยูบีนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องยูบีจะเป็นศิลปินนะคะ
เบิ้ง โซนทางนี้พี่น้องครับ ทางนี้ก็มีครับแต่พี่น้องคงจากว่านางอยู่ก็เลยย่างไก่
น้องตั้งใจไม่อยู่นะ แนะนำคนงานนะคะ
ของหวานอยู่ทางนี้ครับ โซนทาง
อยู่
คิดเบิ่งครับคนมื้อนี้สนามสิพอบ่ครับ สนามน่าจะไม่พอ
เลยในที่ใช่28 สิงหาคม
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับ เราจำหน่ายในราคา
ว่าสนามน่าจะบ่พอพี่น้องครับ
140บาท 140บาทครับ ท่านมีเงินสดท่านจ่ายเงินสดนะครับ ถ้าท่านไม่มีเงินสดครับท่านสแกนจ่ายก็ได้นะครับ สแกนจ่ายเอาก็ได้นะครับ
น้องได้ข่าวว่าร้องเพลง
ขอบคุณ
ออนซ้อนพี่น้องก่อน
ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ครับค่อยเข่าเยอะหนักกันเข่าเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเขากันทุกคนเดี๋ยวเบิ่งกันทุกคนครับพี่น้องครับ
นะคะแล้วก็เป็นคนร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่สำคัญนะคะสุดยอดมากโอ้โหเรียกว่าเก่งมากๆสาวน้อยน่ารักมหัศจรรย์จริง
พี่น้องเขามาเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมจำอย่าลืมจำอีเมลอย่าลืมจำทั้งนั้นนะครับอย่าลืมจำ
สูงพี่น้อง
นะครับอย่าลืมจำนะครับ เอาอีเมลผมขายไปก่อนที่เหยียบของไม่ผม
สุดยอดจริงๆนะคะ
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเราใจเย็น
อันนี้อีกประตูหนึ่งพี่น้องอันนี้ประตูหนึ่งประตูสอง
นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
พี่น้องยังมาอีกบ่หน่อยเลยครับกำลังย่างเข้ามาอีก เดี๋ยวจะน่าจะให้ทีมงานเขาออกไปรำถวายด้านนอกครับ
อยากออกก็จะต้องฟังอยากออกเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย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 ตัวเล็ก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  เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว หลังจากรอมาโดน รุ่นซอยพี่น้องคือกันนะครับรุ่นซอยพี่น้องคือกัน เอาแต่ละคนย่านบ่ได้ย่านบ่ได้ย่านเข้ามาบ่ทันหม่องนั่งครับ ย่านบ่ทันหม่องนั่ง ต่อแถวแล้วครับต่อเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเข้ามาแล้วเพิ่นจะลัดเป็นทางเป็นทางเข้ามาครับ โอ้ยอ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อน <laughs> ได้เข้าแล้ว เอาเข้าไปเข้าไป ได้เข้าแล้ว เอามามาพี่น้องมามา ยังแน่นอยู่ครับยังแน่นอยู่ <laughs> เอาสู้สู้แม่สู้สู้อยู่แล้วกันจนแจ้งได้อมื้อนี้ เอาเอา เอาเอาให้ทันเด้อเอาให้ทัน โซนทางพุ่นกับพ่อโซนทางพุ่นนะพี่น้องครับทางพุ่นกับพ่อทางพุ่น เปิดแขนไว้เลย ฮะปั๊มให้ทันปะเนี่ยปั๊มให้ทัน <laughs> หลุดเขาว่าได้แต่ละคนเฮ้เลย <laughs> เอาโอ้ย <laughs> ลงแล้วลงแล้ว
พี่น้อง
ฮะ
เข้ามาได้แต่ละคนว่ามันออกจากคุก
<laughs> หลุดเข้ามาเลยที
สวงค่ะคน
นะยัง รถเขามายาก สวัสดีครับ โอ้ วันสิมาได้ ไปเบิ้งประตูพุ่นประตูพุ่นทางเต็มไปเบิดเต็มสุดพุ่นอ่ะ อันนี้ประตูนี่ยังหน่อยได้นี่
ไปดอกบานนี่
ดีแล้วเขาประตูนี่เขาประตูพุ่นไม่ได้เข้าไง ต้องไปดูประตูโน้น ประตูโน้นประมาณ10 เท่าของฝั่งนี้ น่าจะไม่พอสนามนี้วันนี้
แล้วเขาขยายสังกะสีออกแน่เลยวันนี้
โจงโปงอยู่จังไม่ตี
อย่างว่าแหละนานๆเขามาจัดทีเนาะใช่ปะ
ไม่เขาจัดอันนี้วันที่ 8 แล้วนะ
ไม่แล้วเขามีหมอลำแค่วันเดียวอ๋อ ก่อนหน้านี้ พรุ่งนี้วันสุดท้าย แต่ว่า
ไม่วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาสุดท้ายไหม
ใช่
เออพรุ่งนี้วันสุดท้าย
มีหมอลำทุกวันเลยปะ
ไม่มีวันเดียววันเดียว
มีทุกวัน
อ๋อมีวันเดียว
ไม่มีทุกวัน
ไม่มีทุกวัน
วันแรกประถมแล้วก็ต่อมาก็มีคน
อ๋อ อ๋อเขาสลับกัน
วันพรุ่งนี้เป็นวงเจริญบันเทิงศิลป์
อ๋อ
<laughs> แน่นเลยแน่นเลย โอเคไปเฮาลูกสาวไปใส่ลูกหญิงขึ้นห้านไปแล้วดิลูกสาว
มาแล้วบอกครับ
นั่นดินางมาอยู่นี่เด้อมันคนบ่ฮู้สิเด้
แม่เนาะกับสีงามในแม่นี่ละนะครับ
นี่ <laughs> หลุดเข้ามาได้แล้วมั้ย
งามเนาะ
หลุดเข้ามาได้แล้วซ่วงแล้วบัดนี้
ครับคุณพ่อคุณแม่ครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ
สั่งออกจาก คุก <laughs> ส่วง
โอ้ยเป็นครับพี่น้องบ้านเฮา
ฟังนี่ยังมีกระจุกได้เท่าฟังพุ่นยาวสุดพุ่นน่ะ
ใจเป็นดีครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าจะพอหรือไม่พอที่วันนี้
ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าสิพอ
มื้อนี้มาเที่ยวมื้ออื่นเช้าก็ไปนอน
หรือบ่พอเลยทีมมือ
นอนแล้วย่ำมื้อแลงเขาก็มาเบิ่งหมอลำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น นะครับเป็นหน้าที่ของเดือนเพ็ญอำนวยพรครับพี่น้องครับมื้ออื่น นะครับ
ซ้อนอดซ้อนครับ
นะคะที่4กติกา159นี้ก็บอกได้เลย
ทางนี้ลุดเข้ามาได้แล้ว
กับนาทีทองค่ะซื้อM150ค่ะ2ขวดในราคา 24 บาทนะคะ
พี่น้องครับเขามากครับพี่น้องครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารนะครับ
10ท่านเท่านั้นค่ะนะคะ แต้มสีแดง 3 หลักนะคะของใครเยอะสุดค่ะ
จากมณฑลทหารบกที่
เนาะ
เฮ้
22นะครับ
รหัสแต้มจ๋าสี
ประธาน
<laughs> ครับ
แดง 3หลักค่ะของท่านไหนเยอะสุดค่ะรับไปเลยค่ะเสื้อพรีเมียมสุดเท่ค่ะจากแบรนด์กีฬาโบลิกจากทีมงานตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะนาทีทองนะจ๊ะ
นั่นแหละพี่น้องครับ ประตูนี่เป็นไอออนไป ประตูนี่ออนไป
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับอำเภอนาตาลนะครับ
ประตูนี่บางแล้ว
เรียนเชิญด้วยนะครับทางชุดเจ้าหน้าที่นะครับทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.นาตาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ทาง
คลิปนี้ไว้สมัยก็พี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ตชดนะครับดูแลด้านหน้า